อาจเป็นเวลาเช้า ที่ทุกคนเพิ่งตื่น หรืออาจจะเป็นเวลาเช้า ที่ทุกคนเริ่มชีวิตใหม่ วันนี้ก็เช่นกัน ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 4 เวลานี้ประมาณ 6 โมงกว่าๆ ได้ยินเสียงนก เสียงดนตรี เสียงของผู้คนที่เริ่มจะออกจากหมู่บ้าน เพื่อไปทำภารกิจต่างๆ ผมได้ถ่ายทอด หมู่บ้านที่เราอยู่ กับท้องฟ้าที่สวยงามในยามเช้า ศาลาแปดเหลี่ยมที่เรามักจะมาทำกิจกรรม หรือโหนบาร์ หรือบาร์คู่อันนี้ เพื่อที่ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง และเราสัญญาว่าทุกๆเช้าเราจะตื่นมาด้วยความหวัง จากผม ชัชวาลย์ ผลดีนานา สวัสดีครับ